ทันนะครับข้อนี้ ต่อมาครับในข้อถัดไป อนุภาคใช่ไหมครับยิงอิเล็กตรอนให้เคลื่อนที่เข้าไปสู่สนามแม่เหล็ก นะ4คูณ10กำลังลบ3เทสลาในแนวตั้งฉาก ปรากฏว่า อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นวงกลมรัศมี20เซนติเมตร จงหาอัตราเร็วของอิเล็กตรอน เราก็ไปดูครับว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง ให้สนามแม่เหล็ก ให้รัศมี R เรามา หา V ครับ เพราะฉะนั้นให้รัศมี R ก็จะได้ว่า R เท่ากับ mv ส่วนด้วย QB แก้สมการครับหา v ก็จะได้ว่า v เท่ากับ R ย้ายเทอมนี้ครับ QB ขึ้นไปคูณ ก็คูณกับ QB หารด้วย m รัศมีเราให้มาเป็น20เซนก็เป็น20เซนตินะครับ10กำลังลบ2คูณ Q ข้อนี้โจทย์ไม่ได้ให้ประจุเรามานะพอเราตะลุยโจทย์หลายๆข้อเนี่ยโจทย์จะบอกแค่อนุภาคเท่านั้นเองว่าเป็นอนุภาคอะไร อันนี้เป็นอนุภาคอิเล็กตรอนนั้นเราต้องรู้ประจุเอง นะประจุก็คือเท่าไหร่ครับ 1.6 คูณ10กำลังลบ19นะครับอันนี้เราต้องจำได้นะ แล้วก็คูณกับ B สนามแม่เหล็ก4คูณ10กำลังลบ3หารด้วย m m โจทย์ก็ไม่ได้บอกครับมวลของอิเล็กตรอน เราก็ต้องจำเองครับ9คูณ10กำลังลบ31ก็จะหลุดค่า v มานะเพราะฉะนั้น v ได้เป็น 1.42 คูณ10กำลัง8นะ v เป็น อัตราเร็วเชิงเส้นนะครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที นะตรงนี้อาจารย์เน้นที่ ประจุเน้นที่มวลนะที่เราต้องแม่น โอเคนะครับเหลืออีก2ตัวอย่างนะในเรื่องนี้นะครับลองตัวอย่างลองสุดท้าย อนุภาคไฟฟ้าบวก มีประจุ 2.4 คูณ 10กำลังลบ18 คูลอมบ์ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 10กำลัง7เมตรต่อวินาที นะเข้าไปในสนามแม่เหล็ก 2 เทสลา ปรากฏว่า ทางเดิมเป็นรูปวงกลม ให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาครับ60เซนติเมตรจงหามวลของอนุภาค คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เองครับใช้สมการเดียวกันเลยเพียงแต่หา m นะเพราะนั้นตรงนี้เราก็ list ตัวแปรมาก่อน ให้ q ให้ v ให้ b แล้วก็ให้เส้นผ่าศูนย์กลางนะตรงนี้โจทย์หลอกเรามาไม่ได้ใช่ไหม นะเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ60เซนติเมตรใช่ไหมครับ แล้วเส้นผ่าศูนย์กลางเราต้องการหารัศมีใช่ไหม d เท่ากับ 2r ตรงนี้เรามอง ภาพออกนะวงกลมใช่ไหมครับ d ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางวัดจากขอบหนึ่งถึงอีกขอบหนึ่ง นะตรงนี้ก็คือ ระยะทั้งหมดนะครับก็คือ d นะเพราะฉะนั้น r รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง โอเคเราก็แทนค่าครับหา r ก็เป็น d ส่วน2นะก็แทนครับ60ส่วน2ก็จะได้เป็น30หน่วยเป็นอะไรครับหน่วย เป็นเซนติเมตร นะหน่วยเป็นเซนติเมตร ข้อนี้โจทย์ให้หามวลนะจงหามวลของอนุภาค หา m ครับ เราก็จะแทนค่าครับ r เท่ากับ mv ส่วนด้วย qb ย้ายข้างสมการเพื่อหา m m ก็จะได้เท่ากับ r QB ส่วนด้วย v R 0.3 นะครับคูณกับ 2.4 คูณ 10 กำลังลบ 18คูณสนามแม่เหล็กครับ 2 จากนั้นก็หารด้วย v ความเร็วเป็น 10 กำลัง 7 สุดท้ายครับมวลของเราก็จะได้มีค่าเท่ากับ 1.44 อาจารย์ขอโยกมาตรงนี้แล้วกันนะมวลเราครับ เท่ากับ 1.44 คูณ 10 กำลังลบ 25 หน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อมาครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคราวนี้บอกว่าอิเล็กตรอนตัวหนึ่ง วิ่งด้วยความเร็ว 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาที เข้าไปในสนามแม่เหล็ก 10 กำลังลบ 3 เทสลา โดยทำมุม 53 องศาต่อกัน จากโจทย์ให้ ค่าของ v ความเร็ว b สนามแม่เหล็ก แล้วก็เซตามุม ข้อนี้มาแปลกนะให้มุม 53 นะครับข้อมาดูกันนะกอไก่จงอธิบายการเคลื่อนที่ของ อิเล็กตรอน สัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมครับกรณีที่อนุภาคเข้าไปในสนามแม่เหล็กเนี่ยที่ไม่ได้ทำมุม เกิน 90 หรือไม่ได้ทำมุม 90 องศาเนี่ย มุมระหว่าง 0 ถึง 89.99 องศาเนี่ยเรา จะอธิบายลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร มุมน้อยกว่า 90 การเคลื่อนที่ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็นรูปเกลียว นะเพราะฉะนั้นกอไก่ เราสามารถอธิบายแผนภาพได้ นะครับใส่สนามแม่เหล็กไปก่อน สนามแม่เหล็กอย่างสม่ำเสมอก็คือทุกเส้นต้องเป็นไงครับเท่ากันนะมีทิศไปทางด้านขวา แสดงว่าอนุภาคประจุของอิเล็กตรอน สมมติอิเล็กตรอนเราครับ นะก็จะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว v เคลื่อนที่ครับ นะจากนั้นก็เคลื่อนที่เป็นเกลียว ลักษณะการเคลื่อนที่ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เราก็สรุปได้เลยนะ นั้นเมื่ออิเล็กตรอนวิ่งเข้าสู่สนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กก็คือเป็นเวกเตอร์ B นะ โดย ทำมุม 53 องศา ทางเดินจะเป็นรูปเกลียวครับ ต่อมาขอไข่ให้เราหารัศมี นะรัศมีของการเคลื่อนที่ รัศมีก็คือหา R ครับ ตรงนี้เราต้องเป็น mv sin เซตาเพราะว่าโจทย์ให้มุมเรามา 53 นะครับ ถ้าตั้งฉากเนี่ยเราไม่ต้องเราก็เป็น mv ส่วน qb เลย นะแต่นี้ทำมุมนะครับ ก็ต้องตามด้วย sin เซตา ก็จะได้ว่านะครับ m มวลของอิเล็กตรอน9คูณ10กำลังลบ31ข้อนี้รู้สึกว่าจะไม่ให้มวลมาเหมือนกันนะ เราต้องจำเอง คูณกับ v ครับ10กำลัง6ไปดูค่า sin เซตา sin 53นะครับ เราจะมีค่าเท่ากับ4ส่วน5ตรงนี้ก็คูณ4ส่วน5หารด้วย Q ประจุโจทย์ก็ไม่ได้ให้มาครับ เป็นประจุของอิเล็กตรอน นะ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19แล้วก็คูณกับสนามแม่เหล็ก 10กำลังลบ3สนาม นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นรัศมีเท่ากับ 4.5 คูณ 10กำลังลบ3เมตร ผ่านนะครับ ต่อมา ในข้อคอควายให้หาระยะห่างระหว่างเกลียว เราดูรูปครับจากข้อกอไก่ระยะห่างระหว่างเกลียวถึงเกลียว ก็คือระยะ S โจทย์ต้องการหาตรงนี้ครับ ว่าระยะ S เราเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เนื่องจากอิเล็กตรอนเนี่ยมีลักษณะการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับตามแนว เส้นตรงนะครับตามสนามแม่เหล็ก นั้นเราก็ต้องใช้สมการ เส้นตรง นะจากสมการก็คืออะไรครับ v เท่ากับ s ส่วน t เราหา s ครับเพราะนั้น s ก็เท่ากับ v คูณ t นะแต่ v ในที่นี้ v เราต้องเป็นอะไรครับ เป็น v cos เซตา ทำไมถึง v cos เซตาครับอธิบายตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเวลาที่อนุภาคอิเล็กตรอนเคลื่อนที่เนี่ยเวลาเราแตก แรงเนี่ย เราแตกแรงนะครับเพราะนั้นอิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเนี่ยทำมุมเท่าไหร่ครับ มุมที่ทำเนี่ยคือมุม53องศาจริงๆมันต้องเงยมากกว่านี้นะ53องศางั้นเวลาเราแตก v เนี่ย v ของเรา v ด้านล่างจะเป็น v cos 53นะ v cos 53ส่วนด้านบนจะเป็น v อะไรครับ v sin 53นะเพราะฉะนั้นเราใช้ v cos นะครับมีทิศทางเดียวกับสนามแม่เหล็ก ต่อเลยนะครับเพราะนั้นเราก็แทนค่าได้เลยครับ จากสมการก็เป็น v cos เซตาคูณกับ t เวลา นะซึ่งเวลาตรงนี้ก็ต้องเป็นคาบเป็น t ใหญ่นะเพราะว่าโจทย์ บอกว่าการเคลื่อนที่เป็นวงกลม นะเป็นรูปเกลียวนะครับไม่ใช่เป็นวงกลมนะเพราะนั้นรูปเกลียวก็คือ1วงกลมนั่นเอง นะหลายๆรูปนะครับหลายๆวงนะก็เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลม นะเราก็ได้จะได้ว่า s เท่ากับ v cos เซตาคูณกับคาบ นะนั้นตรงนี้เราเป็นคาบ t ใหญ่ หรือเราจะบอกอย่างนี้ก็ได้ครับว่า เวลา t เราเท่ากับคาบของการเคลื่อนที่1รอบ นะนั้นเรา ไปดูค่าของ t t ตรงนี้เราได้จากอะไรครับ ได้จาก2 พาย m ส่วนด้วย qb เราก็จะได้ว่า s เท่ากับ v cos เซตาคูณกับ2 พาย m ส่วนด้วย qb โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็แทนค่าเลยครับ ก็จะได้เป็น s เท่ากับ v 10กำลัง6นะครับ คูณกับ cos ค่า cos 53นะครับ เราจะได้เป็น3ส่วน5นะก็เป็น3ส่วน5นะจากนั้นคูณกับ2คูณพายครับ22ส่วน7คูณ m ครับ มวลของอิเล็กตรอน9คูณ10กำลังลบ31นะส่วนด้วย QB นะ Q ประจุครับ 1.6 คูณ10กำลังลบ19 B ครับสนามแม่เหล็กให้มาเท่าไหร่ครับสนามแม่เหล็กให้มา10กำลังลบ3 โอเคนะเพราะฉะนั้น S ระยะครับ มีค่าเท่ากับ 2.12 คูณ 10 กำลังลบ 2 เมตร อันนี้ก็ประยุกต์นิดนึงครับข้อนี้ ซึ่งเป็นระยะระหว่างเกลียวนะครับเกลียวเดียวเท่านั้น ผ่านนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ โจทย์ทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของสนามแม่เหล็กอนุภาค ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ซ้ำนะครับซ้ำนะ โอเคครับ เดี๋ยวใน ชั่วโมงต่อไปอาจารย์จะขึ้นเรื่องของ แรงกระทำของประจุนะครับในสนามไฟฟ้า นะแล้วก็ความต่างศักย์ของโลหะแผ่นคู่ขนาน